นะครับห้าสิบเมตรสายที่นี้เทคนิคนะครับจะบอกหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมนะครับ เทคนิคแรกนะครับ การออกตัว บางคนออกตัวแล้วปุ๊บเนี่ยมือไม่ประสานกัน นะครับ มือไม่ประสานกันมันมันก็จะพุ่งไปไปข้างหน้าไม่ได้ไกล ถ้าเรามือกลางปุ๊บที่ผิดนะมือกลางปุ๊บ กินน้ำมากไอ้ที่พุ่งไปหน้าได้ไกลก็กลับไม่ได้ไกลมือมันกินน้ำมาก เทคนิคที่สองนะครับเทคนิคที่สอง บางคนว่ายน้ำแล้วดูพี่ดี มือมือมือเนี่ยมันไปเฉียงมันไม่กินมือเป็นอย่างเงี้ยมัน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 จะไม่กินน้ำเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดนะมือต้องวางตรงๆมือจะกินน้ำมือวางตรงๆมันจะกินน้ำนะครับเข้าใจป่ะคนที่ไม่ได้ไม่ไปไม่ได้เพราะมือมันเฉียงอย่างนี้มันมันไม่กินน้ำทีที่สองคนที่วางเงี้ยผิดเลยมันกินน้ำทีที่สาม ที่สาม สำคัญ ว่ายน้ำได้ต้องหายใจได้ พี่ หายใจยังไงฟังพี่ดีบางคนดูพี่นะ ว่ายน้ำได้ หนึ่งสองสามแล้วก็ เป่าออก นี่คือหัวใจ คนไม่รู้ไปกั้นอึดอัด เป่าธรรมดาใช่ไหมครับเป่าออก หนึ่งสองสามสี่เป่า ได้แล้ว หายใจได้ว่ายได้นะครับทบทวนนิดนึงออกตัวมือชิด เวลาว่ายมือไม่กินน้ำ อันที่สี่อันที่สามคือหายใจให้ได้นะครับจะว่ายได้นะครับนะครับก็ฝากไว้นะครับฐานที่แปดเดี๋ยวลองดูกันว่าคะแนนจะดีกันหรือเปล่านะครับทุกคนฝากไว้ฐานที่แปดครับทุกคนเอาโอเคครับยอดเยี่ยม